สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ สวัสดี FC YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ FC YouTube เสี่ยนุ้ยดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยครับ วันนี้ต้อนรับกันด้วยเจ้ายักษ์ดินด่วนครับ วันนี้เราลงแปลงใหม่นะครับ
วันนี้
นี่ น่าจะเทสองชั้นนะครับ สองชั้น นี่ครับ ดูครับ เจ้ายักษ์ โอ้ ลงนาเลยครับ นะ วันนี้เสี่ยวุฒิก็อยู่กับทีมงานเราเช่นเดิมครับผม อยู่กับทีมงานเราเช่นเดิมนะครับ อยู่ด้วยกันตรงนี้แหละครับ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะครับ เสี่ยวุฒินี่มาเป็นเขยกระสังแล้วครับ คุณนินก็บ้านใกล้ๆ กันนะครับ คุณนิน เพิ่งหมั้นหมายกันไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่แหละครับ เสี่ยวุฒิ ครับ
โอ้ย พื้นมันไม่เรียบ
จัดหนักครับ จัดหนัก
โอ้ ไม่เกิน 2 ปี ฝาท้ายฉีกแบบนี้
ครับ เอา ตามมาครับ เจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์ <laughs> ย้อนแสงหน่อยครับพี่น้อง ย้อนแสงหน่อยนะครับ แต่ว่าทีมงานเรานี่เรียกว่าไม่ได้หยุดกันเลยครับ ตั้งแต่ล้อหมุนตั้งแต่เช้าครับ ขอบคุณไปยังทีมงานสายโทรด้วยครับ ที่ติดตามนะครับ แล้วก็ทีมงานสายล่องพี่บูลนะครับ มาครับ เจ้าฮีโน่ สมอสิงห์ไฮเทคครับ HO 7D 195 ครับ คันนี้นี่ต่อจากอู่สงวนศักดิ์นะครับ ซื้อมาในราคา 60 บาท <laughs> 600,000 นะครับ อู่สงวนศักดิ์นี่ต่อดำค่อนข้างที่จะมาตรฐานนะครับ นี่ เย็น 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 เดี๋ยวแหนบ เดี๋ยวแหนบหัก โอ้ นี่ครับ ก็บรรทุกก็เกือบจะเต็มกระบะครับผมฮะ
แมวรถไถมาล่ะ
แต่ถ้าเทถนนใหญ่นี่ก็ ต้องใส่คอกครับ ใส่คอก เพื่อลงสี่เลนนะครับ แต่ถ้าเทบ้านๆก็เอาปริมาณเท่านี้แหละครับ เครื่องยังนิ่มอยู่ครับ เจ้าซูเปอร์เอ็กซ์นะครับซูเปอร์เอ็กซ์
น้ำมันไฮดรอลิกขาดแล้วเนี่ย น้ำมันไฮดรอลิกขาดแล้วเนี่ย กระตุกเนี่ย
ฮีโน่ในเครื่องนิ่มครับ เอามาวันแรกเล่นไปพากันไปเอาท่อพักออกเสียงลั่นเลยครับ
รถขายกับข้าวทำไมมาเร็วแท้
ตามมาติดๆก็ รถขายกับข้าวว่างั้น เทเสร็จก็รับบัตรคิวไปก่อนนะครับ เอาทีมงานใส่ลองพิบูลมาละ ฉายาเขาว่ารถนี้รถเป็นรถขายกับข้าวครับ ขายกับข้าวแบบไหนก็ เดี๋ยวค่อยมาถาม เจ้าของรถคันนี้ครับว่า ทำไมถึงได้ฉายาว่ารถขายกับข้าวครับคันนี้ เพราะว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดู คันนี้แต่งเทอร์โบครับร็อกกี้195 แรงม้าครับ แต่งเทอร์โบเพิ่มเติมก็เทอร์โบโฮเซ HX50 นะครับ เรียกว่าเสียงดิปู้ปู้ปู้เลยครับพี่น้อง
ก็น่าจะเป็น กัน ชนหลังครับ
เสียหนึ่งทำไมถึงตั้งฉายาว่ารถขายกับข้าวอ่ะ
มา นะครับ
ฮะ ทำไมถึงได้ฉายาว่ารถขายกับข้าวอ่ะ
ก็ฉายารถขายกับข้าวคันนี้ก็มาจากผมตัวผมเองนี่แหละ
ทำไมอ่ะโอ้ยดับเว้ย เอาไปยังไงถึงตั้งอ่ะ
ก็เวลาผมไปไหนมาไหนก็มันมี
พอ
ใช้คันนี้ใช่ไหม
พอพอเดี๋ยวมันจะ
มีไมโครโฟนไง มีไมโครโฟนข้างบนเห็นไหม
อ๋อมีไมโครโฟน
แล้วผมก็จะประกาศปกติตัวนี้เขาใช้อยู่กับรถกู้ภัย
เอา
เดินได้ไหม
นี่ซูโบครับ นี่ เทอร์โบ HX50 ครับ โอ้เบาลงพี่เบาเบาเบา
เดี๋ยวไปไม่ไหวแล้ว
แม่
ไป เปิดไป
นี่ครับ คนขับชื่ออะไรนะ
ไฟหายหมดเลย
ฮะ
ไปรถน้ำอยู่นี่
เอาก็บอกให้ไอเด็กไอลูกน้องอ่ะขับมาก็ได้ตัวนี้ใช่ใช่
ฝากไปกับพี่
เรียบร้อยครับ
ไปแรก ถ้าคุณแจอยู่นี่ เดี๋ยวโทรไปบอก
ไอ
ครับ
ฉายารถขายกับข้าวก็ผมนี่แหละเวลาไปไหนมาไหนกับข้าวครับกับข้าว
อ๋อมีเครื่องเสียงใช่ไหม
เออ พี่ว่า
กับข้าว
เก้าข้าว
กับข้าว
เฮ้ยมาจากไหนดีนะไม่เหยียบ
เอายินดีกับพี่หนึ่งด้วยได้รายได้ขึ้นแล้วครับรายได้ขึ้นแล้วเป็น1 เหรียญเท่าไหร่
1.25
1 เหรียญจุด25 สตางค์ได้แล้ว30 กว่าบาท
ใช่ได้แล้ว30 กว่า
30 กว่าบาท
2 วัน
โอ้ย
<laughs> วันละ30 30 1 เดือนก็
3,000 3 3 เป็น 9 9,000 เฮ้ย900
ก็ร้อย
YouTube นี่สตาร์ทโอนเงินให้อยู่ที่100 เหรียญนะครับ ถึงจะโอนให้100 เหรียญขึ้นไป
ถ้าไม่โอนมันสะสมไว้นั่นบ่
เอายังไงก็ มาติดตามช่อง YouTube 2 ช่องนี้ด้วยครับ
ฝากติดตาม
ของเจแคทสั่งลุย
เจ๊แคทสั่งลุยจ้า
แล้วก็ของพี่หนึ่งอะไร
ดินด่วนสายล่องพี่บูล
รถ ดินด่วนสายรองพิบูลนะครับ
ดินด่วนสายล่องพี่บู
ยังไงก็ช่วยมาติดตามให้หน่อยเอา
เอ๋
ขอให้ถึง 1,000 ซับก่อนนะ ของเจ
โอ้ยยังไงก็ให้ได้1,000 sub ก่อนเถอะอยากจะ
ติดตามทีมงานเรานี่แหละเอาใครอยากจะมีงานก็ต้องติดตามครับเผื่อว่ามีงานเรียก
ได้ ใช่ใช่ใช่ใครอยากมีงานวิ่งงานอะไรก็มาติดตามเลย
มีงานเรียกมีงานดินด่วนก็อาจจะได้
เจ๊มีงานให้เยอะเลย
ติด <coughs> แต่ถ้าไม่ติดตามนี่อาจจะพลาดสิทธิพิเศษนะครับ
สำหรับมาหาเจ๊นะ
นะ นี่นะ
ขอใจไว้ก่อนว่างั้น
นั่นแหละต้องสู้ครับ
ต้องสู้ต้องสู้
บอสไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องกล้าชนกับทุกสิ่ง
ที่ แรกยิ่งกะว่าจะมีแค่100 200เที่ยวเอง
ตอนนี้เป็นพันแล้วจ้า
โอ้พันกว่าแล้วครับ
พันเที่ยวแล้ว
พันกว่าแล้วจ้า
งานที่ยังไม่ได้
มีอีกเยอะค่ะอีกมีอีก
ถมนะครับงานเพิ่มเอาฝากถึงรถดำที่ มีใบขับขี่มีทะเบียนมีอะไรเนาะ
ทะเบียนพร้อม
มาวิ่งร่วมได้ครับ
มาวิ่งร่วมได้เลย
มาวิ่งร่วมได้ครับ มีใบขับขี่มีทะเบียนแล้วก็เอกสารครบนะครับ
ติดต่อมาทางยัง เจ๊ก็ได้แล้วก็
เจ๊เลยก็ได้
ต่อมาเบอร์
ผมก็ได้
นั่นแหละ
เจเอาเบอร์เจเบอร์อะไร
085 025 1888
085-025-1888 ครับเนาะพี่หนึ่งเบอร์อะไร
083ครับ733 6332
นี่ครับก็โทรมา
ก็ติดต่อมาได้ทุกเวลาครับ
ติดต่อสอบถามครับนะ ต้องการรถร่วมนะครับที่มีเอกสารครบมีใบขับขี่มี
ทะเบียน
ทะเบียนนะครับ
พร้อม
นะ
ครับผม
ก็ติดต่อมาเลยครับผมตอนนี้มีงานอยู่ให้ทำครับ
มีงานให้ทำเยอะเลย
นี่ครับ
FC ยังบอกขอให้ชาววันนี้หน่อย
เรามาดูมวลดินครับ บนดิน ตัวนี้ก็ โอ้ยกี่เที่ยวนี่พี่นี่เต็มนี่
น่าจะ800อ่ะ
800 กว่าเที่ยวแล้ว2 ชั้นอีกต่างหากนะเพิ่มอีก
ไม่รู้ว่าต้องเพิ่มอยู่แล้วแหละ
ต้องยกระดับขึ้นนะครับเพราะว่านี่เป็นพื้นที่นาครับผมพื้น
ต้องไปเรื่อยๆนี่ 2 ไร่ 3ไร่
ดูจากระดับถนนแล้วก็
พวกเรา
ระดับถนนลาดยางครับ
ก็
พอต้องสูงกว่านะครับ
พอสมควรครับ
ทีนี้ก็
พี่หนึ่งบอกทางนู้นไม่ใช่สระ
เป็น
แต่
ไม่นาเหมือนกัน
น้ำอะไร
นี่ฝั่งนี้นี่
อ๋อ
เพราะว่าจะให้ผมอีกนะครับจะให้ก็ให้เหมา
1 ไร่
โอ้ ระดับพื้นที่ครับ
เอายังไงแต่ใจผมจะ
รอฝากไปยังทีมงานโทร 1 ครับ อยู่ไหนกันหมดเนาะ ทีมงานเก่าๆ ที่
มา มาลุยด้วยกันแล้ว
เคยมาวิ่งสี่เลนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเรียกตัวกลับมาลงงานด้วยกันแล้วครับนะ ก็ยังไงก็
แล้วก็รถมีทะเบียนครบนะครับ
ให้มีเอกสารครบนะครับ ใบขับขี่ ทะเบียน แล้วก็อะไรก็ติดต่อกันมาครับ
32 นะครับ
ตอนนี้ก็มีคิวเทหลายเที่ยวเลยครับนะ ส่วนผมเองก็ตอนนี้ก็ไปหาดำมาสักคันหนึ่งดียัง <laughs> เดี๋ยวถ้าได้ยังไง อาทิตย์หน้าคงจะได้ขับครับ นี่
หน้าได้ใช้แน่นอน
จะได้ใช้ในอาทิตย์หน้านี่แหละ
นี่ค่ะ
เอ้า ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปตอนต่อไปครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามที่
ช่องเจ๊สั่งด้วยจ้า
ช่อง YouTube และช่องเพจ เพจเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์นะครับ เพจเสี่ยนุ้ยดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม